เนี่ยครับ
คุณ แต่ใจหนึ่งคุณก็อยากเรียกแม่คุณว่าแม่ใจหนึ่งคุณก็อยากเรียกแม่คุณว่าหมามา ควรเรียกไงดี
แม่แม่
อ้าวทำไมเน็ตมันพันเล่นรางตายอ๋อเน็ตไม่ดี
อ่าฮะ เฮ้ยเปิดมาเพื่อนล้มเลยเหรอ
แล้วควรเรียกว่าอะไรดีสามสองหนึ่ง
แม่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 
แม่แม่ หนูชอบแบบแม่แม่
ช่วยด้วยครับ
หมุน
อ้าวเราไม่ทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ล่ะไม่มีใครช่วยผมเลย อืม อ้าวแล้วคนนั้นก็ล้มด้วย
โอ้ ยเน็ตกากอะไร
คนนั้นก็ล้มด้วย
เน็ตไม่เน็ตหลุดอีกแล้ว
เฮ้ย 上个是上是你笑，上是是上是你笑ไม่ช่วยใกล้ๆนะครับ เอาเรียบร้อยมีคนโดนชน
อืม
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้ไอ้รถบ้าขอเวลาหน่อย เฮ้ยไอ้รถบ้า
อืม
ฉันขอซื้อ เวลา ไอ้เพื่อนแย่งรักษา เออกดจะรักเออไอ้เพื่อนอย่าแย่งคน
อีเบคอน
รักษา เนี่ยเขามีไฟเนี่ยเขามีไฟฉายจีน
อะไรไฟฉายจีนหรืออะไร
เนี่ยไฟฉาย
ขอดู พีโอวีหน่อยขอดู
ไฟฉายจีน
พี โอ วี หน่อย
P P O
โอ้ ยเน็ตหลุดอะไรวะ เน็ตมันก็ใกล้เต็มแล้วเนี่ย จะหลุดไปเพื่อ
อุ้ยเกือบโดนชนเกือบโดนชนอีกนิดเดียวเอง จบแล้วครับ มีคนโดน มีคนเสียชีวิต เออ เฮ้ยมีคนเสียชีวิตอีกแล้ว เอาจริงรถมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทำไมคนเขาตายไปกันตั้งสองคนเนี่ย คนเขาตายไปกันแล้วสองคน เอาจริงรถมันรถมัน มันง่ายกว่าเน็กบอทด้วยซ้ำเลย เอา มาได้อีกคนนึง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอเอ้ารถอยู่นี่เหรอเอ้ยรถรถ เอาจริงมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
ตายไหมยังไม่ตายไหม
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ล้มเหรอ ล้มยัง
ยังไม่ล้มเลย
เป็นที่หนึ่งไหม
ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่น่าจะเป็นที่หนึ่ง
จะเป็นที่
เฮ้ยมีคนล้มตรงนั้น รอดชีวิตฟื้นฟูสองคนล้มลงสองครั้ง
โอ้ไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะได้ที่สาม
เอาจริงอ่ะเขาบอกเลยว่ารถอ่ะง่ายเกินขอไปอยู่จุดเกิดมันเลยได้ปะขอดูจุดขอดูตรงจุดเกิดมันเลย รถเนี่ยง่ายเกิน อ้าวนี่เดินผ่านจุดเกิดมันด้วยเนี่ยอันนี้ อันนี้เดินผ่านด้วยเอาเนี่ยเหยียบย่ำย่ำอ้าวเน็กบอร์ดอ๋อเน็กบอร์ดอ๋อเน็กบอร์ดอ๋อไม่ใช่เน็กบอร์ดด้วยซ้ำนะนี่มันเป็นรถ
ขอดูตัวหน่อยขอตัวมันเกิดหน่อย
ดูตอนมันเกิดกัน อ๋อไม่น่าเชื่อ โอ้ย
ยังไงอ่ะปัญหาสองเท่าเป็นไงอ่ะ
ไม่รู้ อะไรจำนวนเน็กบอร์ดจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอ๋อจำนวนเน็กบอร์ดจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า อุ้ยยากดิ แบบนี้ ทำไงดีวะเฮ้ยนั่นนั่นนั่นคนล้มเต็มเลยคนล้มเต็มเลย รวยแล้วครับ รวยเงินทอง รวยเงินทอง เฮ้ยไม่อยากล้ม
วิ่งก่อนวิ่งก่อนค่อยกระโดด เออเราก่อน
เอ๊บเป็นไง
อ๋อไอไอนุ๊กขี่รถเหรอ
อุ้มเพื่อนก่อนโอ้ยกดอุ้มเพื่อนไม่ได้ โอ้ย อุ้ม อุ้มสิวะไอ้เกมหมา กดจะอุ้มได้ นี่ก็ อุ้มลอยอุ้มลอยกลางอากาศ เฮ้ยมันอยู่ใกล้มากเลย มันไม่มีใครวางสปีดเลยอะ ไอ้ดาบอย่ามายุ่ง จะได้ชิวคนนี้สักทีไหมเนี่ย ตามมันเต็มเลยจะได้ฮิวคนนี้สักทีไหม หันหลังไปดู แล้วจะมาทำไมเนี่ย จะให้โอกาสทุกคนเหรอหันหลังไปดูนั่นไงมากันเต็มเลยและนี่จะล่อมาทำไมวะอีนุ
อีเบคอนเห็นล่อดี
เห็นไหมแล้วคือแบบ มันเห็นไหมว่ากระโดดมันเร็วกว่าจริงๆเลยเห็นด้วยซ้ำว่ากระโดดมันเร็วกว่าจริงๆ
จริงด้วยเหรอ
เนี่ยแล้วมันก็ล่อมาหาแล้วมันก็กระโดดหนีเนี่ยมันทำอย่างเงี้ยจะไม่ได้ชุบคนเนี่ยแล้วคนที่มันนอนอยู่มันก็ไม่ช่วยเลยไปไหนก็ไปเออไปเลยล่อให้หน่อยนะ ล่อให้หน่อยนะ แล้วคือเสียงรถตามหลังมาเต็มเต็มติดติดเลยคือแบบเออเสียชีวิตไปเลย ไม่แล้วทีนี้ก็คือเหลือเขาคนเดียวอะดิ เอ้ยไม่ได้เหลืออ้าเนี่ยมันชุบเพื่อนอยู่เออกว่าจะชุบเพื่อนเนาะ แล้วก็ไปไล่คนอื่นเถอะไอ้รถ
ด้านหลังมีไหมมีใครไหม
มี มาเป็นคันเลย
ระวังนะเดี๋ยวเพื่อนตาย
ไม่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 ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่วางเพื่อนก็ไม่ตาย
ไม่พี่เคยอุ้มเพื่อนนานเกินไปจนตายนะพี่เคยทำ
เออแล้วคือแบบมันตามเขาอย่างเดียวเลยอะไอ้เพื่อนรอให้หน่อย
เออ
รอให้หน่อย
ไอคนประเทศไอคนต่างประเทศเนี่ยเขาดูหน่อยด้านหลังมีไหม
ไม่ไม่รอให้เลยนั่นไง แล้วคือจะได้ทำไงอ่ะ โอ๊ย นั้นวางก่อนก็ได้กัน เดี๋ยวค่อยอยู่ทีหลังเนี่ยไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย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  โอเค โอ้โหไอ้แรกคือไอ้นี่โดนช่วยโคตรนานเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 เกือบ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  จบครับผมโดนล้มเรียบร้อยเสียชีวิตเหรอเอ้า เอ้าไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิต แต่ว่าแค่ ล้ม ล้มหน้าแหก เออเป็นไงไม่ได้เฮ้ยรอดชีวิตเราไม่เคยล้ม
ไม่ได้กินพัด
เอ้ยเขาอันดับหนึ่งเป็นไงพวกผมเก่งครับ
เอ้ยไม่เข้าอะไรวะ
เอ้ยอยู่อันดับหนึ่งเป็นไงครับผมเก่งครับผมไม่เคยล้มมาผมไม่เคยล้มเลย
มันไม่เข้าอ่ะเหล
ตลอดชีวิตที่เล่นมาไม่เคยไม่เคยโดน Nextbot ล้มมาก่อน
เลือกอะไร เลือกอะไร เลือกด่านอะไร
ดัน ตึกมาครับ
ไหน
ไม่ใช่ตึกมาครับตึก Roblox
ไหนอะโคโยโตเหรอหรืออะไร เฮ้ยสำนักงานใหญ่เป็นอีเวนต์ อ๋อตึกโรบอก
เนี่ยสำนักงานใหญ่ โอเค
โอ้ยเกมมันเกมมัน
ไปไปไป นี่ไง
เน็ตมันไม่เต็ม
โอ้โหสำนักงานใหญ่อุ้ยสำนักงานใหญ่โคตรลื่นอะ
เน็ตไม่เต็ม
เมื่อกี้มันมีปุ่ม เฮ้ยตกจากที่สูงแล้วเป็นไรปะ ไม่เป็นว่ะ
ตรงที่สูงอะต่อแต่ที่สูงมันจะไม่เต็ม
เพราะว่าเกมไม่เต็ม ใช่เพราะว่ามันมันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรเลยเพราะว่าขาเรามันไม่เต็ม
ขา ขาไม่เต็ม
ขาเรามันไม่เต็ม เหรียญ เหรียญ โอเค
ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสมเมื่อเรามีพลังขาไม่เต็มก็คือไม่ก็คือเออเจ็บไงแบบ แบบ ไม่ยอมเจ็บสักทีมีแต่ยืนเดือ
เฮ้ยนักดาบเหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอ Nextbot เลยทำไมมันเจอแต่คนวะ เรียบร้อยมีคนโดนดาบฟันเซ็งเซ็งเซ็งถูกสังหารเฮ้ยนักดาบอย่ามายุ่ง เอ้ยโดนก่อนโดนก่อนอุ้ยเสียงเป็นเสียงวิ่งเหมือนกันเลยอ่ะแล้วแบบฟังแล้วมันเสียว อื้อขออุ้มหน่อยโอเคอุ้มกลางอุ้มกลางอากาศอีกแล้วจะบักอะไรนักหนาอ๋อดีเสียงวิ่งตามหลังมาอยู่ ดีเสียงวิ่งตามหลังมา นั่นไงจริงด้วยดีเสียงวิ่งตามหลังมามันมาแล้วมันไม่มีใครล่อให้เลย
อากิอาก็ อากิอาก็จะว่าเออ
ไอ้โอ้นั่นไงโดนฟันเต็มๆเลยไม่มีคนล่อให้ นี่จะคำรามจะคำจะคำรามใส่ไหมจะคำรามรามใส่ทำไมเนี่ย
กีก้า เป็นกีก้าไอ้อ่านคลิปอยู่ไหม เฮ้ย
อะไรไม่ได้อาร์ต
ไม่มาแบบมีนักดาบหรือไม่ก็คนขับรถ
เอ้ยเอ้ย ของผม เป็นไงครับท่าท่าเดิมครับท่าเดิมของเราลอยอากาศอากาศ เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา เออ เฮ้ยมีรถด้วยอ่ะไม่ได้มีแค่นักดาบมีรถด้วย แต่เขาว่านักดาบมันน่ากลัวกว่ารถอีกนะ
เออระดับคนน่ากลัวกว่ารถ
เออ ในบอกจะเล่น
มันดาบเร็วกว่าหรือเปล่าหรือว่าเร็วเท่ากัน
ในบอกในบอกว่าจะเล่นด้วยทำไมไปเล่นกันไฟอารีนา
ก็มันไม่ก้อนก็เน็ตไม่เต็มไงคือมันไม่โหลดสักทีอ่ะ
เอ้ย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 ขึ้นไป
อ่ามันคือมันไม่โหลดอ่ะมันมันไม่เต็มไง
เรียบร้อยมีคนโดนไป
จริงๆคือพี่จะเล่นด้วยแล้วแต่ว่ามันไม่เต็มไงแบบ
ไปช่วยคนก่อนไปช่วยคนก่อน
คือคือมันไม่เต็มนะ
ไปช่วยคนก่อนเอ้ยมันแย่งอ่ะอีบ้าเอ้ย มาดิ เอสตาระปะระโอเค เออนั่นไงเต็มเต็มเลย โดนรถแถวบ้านชน น่ะตบเลยครับโอ้ยต่อหน้าต่อตา โอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ระดับโอ้ยอย่ามายุ่ง เฮ้ยคริสเตียโนโรตี
คริสเตียโนโรตี คริสเตียโนโรตี ย่อพันคริสเตียโนโรตี
เฮ้ยนักดาบนักดาบเดี๋ยวเดินไปช่วยเพื่อนก่อน พลเมืองดีเด่น ช่วยแล้วมันตามหลังมาติดๆเลย
ยูอาร์เอสเล่นกันไฟนีน่าไหม
โน
เล่นกันไฟนีน่าไหม
โน เออ